สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบโคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำ3อาการเตือนโปรตีนรั่วในปัสสาวะเสี่ยงไตพังไม่รู้ตัวนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับไตเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆในร่างกายของเรานะครับ หากไตของเราเสื่อมไปหรือว่าเสียไปเนี่ยอาจจะส่งผลเสียหลายอย่างต่อร่างกายเลยนะครับ ซึ่งภาวะหนึ่งนะครับที่ทำให้ไตเสื่อมไตวายได้นั่นก็คือโปรตีนรั่วในปัสสาวะ ซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะครับ อาจจะเกิดจากไตอักเสบก็ได้ เกิดจากโรคเบาหวานก็ได้ หรือว่าเกิดจากภูมิคุ้มกันร่างกายของเราทำลายตัวเองก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหลายคนพอโปรตีนรั่วในปัสสาวะแต่ไม่รู้นะครับ พอรู้ตัวอีกทีสายเกินไปแล้วครับ ไตเสื่อมไตวายต้องฟอกไตแล้วนะครับ ดังนั้นการสังเกตอาการเตือนจึงเป็นสิ่งจำเป็นและก็สำคัญมากๆครับ ในคลิปนี้หมอหมีก็เลยจะมาแนะนำเลยครับว่าอาการโปรตีนรั่วในปัสสาวะเนี่ยมีอาการอะไรบ้าง จะได้นำไปสังเกตอาการกันได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่า 3 อาการนี้มีอะไรบ้างครับ ข้อที่ 1 ปัสสาวะเป็นฟองนะครับ ข้อนี้เป็นอาการเตือนแรก ๆ เลยนะครับ เมื่อมีโปรตีนรั่วมาในปัสสาวะนะครับ จะทำให้ปัสสาวะของเรามีฟองเกิดขึ้นครับ หลายคนก็คอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีนะครับว่าทุกคนก็มีฟองอยู่แล้วนะครับ อย่างนี้โปรตีนรั่วทุกคนหรือเปล่า ใช่ครับ ทุกคนมีฟองแต่ปริมาณฟองจะเยอะผิดปกติ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ เวลาเราปัสสาวะลงไปในโถส้วมแล้วเนี่ย ถ้าเรากดน้ำไม่ลงราดน้ำไม่ลงนะครับ2ขันก็แล้ว 3 ขันก็แล้ว หรือว่ากดชักโครกประมาณ 3 รอบ ยังมีฟองอยู่แบบนี้นะครับ ให้สงสัยเลยครับว่าอาจจะมีโปรตีนรั่วมาในปัสสาวะของเราแล้วก็ได้อย่ารอช้านะครับ แนะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์เลยนะครับ เพื่อทำการตรวจปัสสาวะดูครับ วิธีการ confirm ง่ายมากครับ ก็คือเอาปัสสาวะของเรามาตรวจดูครับว่ามีปริมาณโปรตีนรั่วมาหรือเปล่า ก็จะทำการรักษาต่อไปครับ อาการที่ 2 ตัวบวมนะครับ อาการตัวบวมเป็นอีกอาการหนึ่งที่เป็นตัวเตือนว่าอาจจะมีโปรตีนรั่วมาในทางปัสสาวะของเราแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เมื่อร่างกายของเราเสียโปรตีนไปกับปัสสาวะมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้โปรตีนในเส้นเลือดของเราน้อยลง โดยปกติแล้วโปรตีนมีหน้าที่ในการโฮน้ำนะครับ ดึงน้ำเข้ามาอยู่ในเส้นเลือด พอโปรตีนลดลงนะครับ น้ำก็จะออกจากเส้นเลือดไปอยู่ที่เซลล์มากขึ้น ก็จะทำให้เนื้อเยื่อนะครับอวัยวะต่างๆ ของเราบวมขึ้นมาได้ครับ อวัยวะแรกที่จะบวมก่อนเลยนั่นก็คือขาของเรานั่นเองครับ สังเกตเลยว่าที่เท้านะครับที่ข้อเท้าหรือว่าที่หน้าแข้งของเราจะบวมขึ้นมาทั้งสองข้างเลยครับ วิธีการ confirm ว่าบวมจริงหรือเปล่าให้เราเอานิ้วชี้เนี่ยนะครับกดไปที่หน้าแข้งของเราหรือว่าที่ข้อเท้าของเรานะครับค้างไว้ประมาณ 10 วินาที ถ้ามันกดไปแล้วเนี่ยมันบุ๋มลงไปนะครับแสดงว่าเท้าของคุณขาของคุณอาจจะบวมแล้วก็ได้ ซึ่งอาการบวมเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับอาจจะเกิดจากหัวใจก็ได้ เกิดจากตับก็ได้นะครับหรือว่าเกิดจากไตเนี่ยครับมีโปรตีนรั่วในไตก็ทำให้เกิดอาการขาบวมได้ และนอกจากนี้อาการบวมก็จะบวมที่ใบหน้าของเราด้วยนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆก็คือบริเวณรอบตาของเรานะครับ ตรงหนังตาขอบตาตรงนี้จะบวมมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ให้สงสัยเลยครับว่าอาจจะมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะแล้วก็ได้ ดังนั้นอย่ารอช้านะครับ ถ้าปัสสาวะออกมาเป็นฟอง ตัวบวมขึ้นมาแบบนี้ให้รีบพบแพทย์เลยครับ อาการที่ 3 เหนื่อยนอนราบไม่ได้นะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับว่า พอโปรตีนเนี่ยเสียไปเยอะๆน้ำก็จะออกมาจากเส้นเลือดนะครับจะไปอยู่ที่เซลล์ต่างๆซึ่งถ้ามันไปอยู่ในปอดของเรามากขึ้นก็จะทำให้น้ำท่วมปอดทำให้เรามีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยนอนราบไม่ได้นอนหลับไปแล้วนะครับจู่ๆต้องตื่นขึ้นมาหอบตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าน้ำในปอดเยอะๆนะครับมันก็จะทำให้เราเวลาลงไปนอนเนี่ยเหมือนอาการจมน้ำดังนั้นเราต้องลุกขึ้นมานะครับจากน้ำก็จะทำให้หายใจได้ดีขึ้นดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าลองสังเกตอาการตนเองดูนะครับอย่าปล่อยให้ถึงอาการเหนื่อยนะครับสังเกตตั้งแต่อันแรกแล้วปัสสาวะเป็นฟองนะครับต่อมาเริ่มขาบวมนะครับแต่ถ้ายังปล่อยนะครับไม่ยอมไปหาหมอทำให้น้ำท่วมปอดแบบนี้อันนี้อันตรายแล้วครับอาจจะทำให้หอบเหนื่อยแล้วก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจดังนั้นแนะนำครับว่าควรดูแลสุขภาพตนเองแล้วก็สังเกตอาการดูนะครับถ้ามีอะไรผิดปกติแนะนำรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจปัสสาวะต่อไปครับและนี่คือทั้งหมด 3 อาการเตือนนะครับที่เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณอาจจะมีโปรตีนรั่วออกมาในทางปัสสาวะแล้วก็ได้สำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่1ครับปัสสาวะออกมาเป็นฟองนะครับใครที่ปัสสาวะออกมาเป็นฟองราดน้ำไม่ลงกดชักโครกไม่ลงยังมีฟองอยู่ให้สงสัยว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะครับต่อมานะครับข้อที่2มีอาการตัวบวมนะครับอันดับแรกเลยขาบวม2ข้างนะครับแล้วก็เริ่มมาบวมที่หน้าบริเวณรอบตาของเราก็ให้สงสัยโปรตีนรั่วเหมือนกันและข้อสุดท้ายคืออาการที่3นะครับมีอาการหอบเหนื่อยแล้วก็นอนราบไม่ได้นะครับใครที่เริ่มเหนื่อยมากขึ้นเริ่มหอบหายใจเร็วแล้วก็นอนราบลงไปรู้สึกเหมือนจมน้ำต้องลุกขึ้นมาแบบนี้ก็ให้สงสัยเหมือนกันว่าอาจจะมีความผิดปกติในร่างกายของเราแล้วก็ได้นะครับดังนั้นลองสังเกตอาการตนเองดูถ้ามีอาการใดอาการหนึ่งใน3อาการนี้นะครับควรรีบพบแพทย์ก่อนนะครับเพื่อทำการตรวจดูว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะหรือเปล่าจะได้รีบรักษานะครับไม่ทำให้ไตเสื่อมไตวายครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับตอนนี้หมอหมีมี LINE Official แล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพนะครับแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย